ช่องนี้ไม่ได้เชื่อเรื่องสิทธิความเท่าเทียมกันโง่ๆเพราะช่องนี้เชื่อว่าคนเกิดมาก็ไม่เหมือนกันแล้ว ศักยภาพคนมันไม่เหมือนกัน ความขยันคนก็ไม่เหมือนกันความอดทนคนก็ไม่เหมือนกันความใฝ่รู้ของคนก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นความสำเร็จของคนก็ต่างกันถ้ามึงเป็นคนที่ไม่ได้ใฝ่รู้ถ้ามึงเป็นคนที่ไม่ได้ขยันถ้ามึงเป็นคนที่ไม่อดทนถ้ามึงเป็นคนที่ชอบเสพเรื่องไร้สาระบ้ากับสิทธิโง่ๆบ้ากับประชาธิปไตยจนขึ้นสมอง ชีวิตมึงก็หาทางออกไม่เจอก็อยู่แค่นี้แหละ มึงบอกว่าหนึ่งหนึ่งสองขัดขวางความเจริญมึงบอกว่าสถาบัน นะฮะเป็นตัวขัดขวางความเจริญและไอ้ส้มที่ทำกิจการเติบโตถึงวันนี้รวยทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นดาราด้อมส้มอะไรก็แล้วแต่ที่มึงเติบโตที่มึงหารายได้จากประเทศไทยจนรวยทุกวันนี้ มึงรวยขึ้นมาได้ไงในในขณะที่มันมีสถาบันอยู่กิจการ ไทยซับมิต มีกำไรเท่าไหร่โตขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ แสนสิริโตขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ บริษัทด้อมส้มแต่ละคนโตขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์และในขณะที่โตเป็นห้าปีหกปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีหนึ่งหนึ่งสองไหมมันมีสถาบันสถาบันเขาเคยไปยุ่งกับการทำธุรกิจของพวกพวกมึงหรือเปล่า ไอ้พวกที่จนมันก็มีไอ้พวกที่รวยขึ้นมันก็มีมึงกล้าพูดไหมว่าแปดเก้าปีที่ผ่านมาแม่งไม่เคยมีคนรวยขึ้นเลยมึงกล้าพูดไหมคนจะอดอยากกันหมดแล้วคนจะตายกันหมดแล้วใครจะตายกันหมดมึงอย่าเอาความอดอยากของมึงมาชี้วัดคนทั้งประเทศว่าต้องอดตายแบบมึง เออาร์มึงก็โทษสถาบัน เอ อาร์ มึงก็โทษกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองไปกระทบเสรีภาพหนึ่งหนึ่งสองมีมาตั้งเป็นยี่สิบสามสิบปีสี่สิบปีห้าสิบปีแล้วมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดอะใครมีข้อมูลบอกด้วยนะฮะ มันมีตั้งแต่ผมยังไม่เกิด ที่มึงโตมาได้จนปากดีทุกวันเนี้ยนะฮะมึงโตขึ้นมาได้ไงถ้ามันขัดขวางการเจริญเติบโตของมึงมึงต้องไม่โตขึ้นมาดิ ประท้วงโดนจับอดอาหารนะฮะ มึงอดให้ตายก็มีแต่คนเขาดีใจ เพราะว่ามึงอยู่คุกไปก็เปลืองภาษีพวกกู มึงอยู่ในคุกไป ก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้มึงออกมาก็ไม่ทำประโยชน์อะไรให้เพราะฉะนั้นมีสองทางเลือกนะฮะ ย้ายไปอยู่ใต้รากมะม่วงกลับไปอยู่ต่างประเทศ พ่อแม่พวกมึงที่สร้างรากฐานทำงานเก็บเกี่ยวจนเลี้ยงพวกมึงจนจบปริญญาโทปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกได้เนี่ยนะเขาเลี้ยงมึงมาได้ไงเขาหาเงินมึงมาได้ไงเขาหาเงินมาได้ไงเขาวางรากฐานให้พวกมึงได้ไงในขณะที่มีหนึ่งหนึ่งสอง แค่นี้คิดไม่เป็น เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางไปอยู่ที่ไหนมึงก็จะแก้กฎเขาไปอยู่ที่นู่นมึงก็จะแก้กฎมึงเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางเพราะฉะนั้นนะฮะพวกมึงถึงเละไง เพราะเวลาพวกมึงลงไปชุมนุมกันพวกมึงประกาศว่าทุกคนคือแกนนำ ทุกคนคือแกนนำแล้วมึงจะฟังใครอ่ะจุดทะลักม็อบมึงก็เละไง มันไม่มีกองทัพไหนหรอกที่ประกาศตัวเองว่าทุกคนคือแกนนำเขาก็ต้องฟังแม่ทัพ ผมถึงบอกว่าผมไม่เชื่อในประชาธิปไตยเพราะประชาธิปไตยมันทำให้คนแตกแยก ทำให้คนทะเลาะกันทำให้สิทธิเท่าเทียมกันจนคนแม่งไม่เคารพซึ่งกันและกัน